สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว
เดี๋ยว ป่าไม่กินเหมือนว่า
สวนข้างบ้านนะครับ
ใกล้กว่าเยอะ แค่น้ำแค่น้ำมันได้เลย ไม่กินเลย
ก็จะมีต้น แมงลักครับผม ต้นแมงลัก
เดี๋ยวไป
ปลูกต้นแมงลัก สามสี่ต้นก็ กินไม่หวาดไม่ไหวเลยครับ อันนี้เป็นกะเพราครับกะเพรา
ไอ้ต้นมะเขือเคี้ยอู้
แล้วก็มีโหระพานะครับ
ไอ้ต้นมะเขือเคี้ยแล้วเนี่ย
ผักไส้ก็มีผักไส้อะ
แล้วก็มีพริกครับ นี่พริก พริกขี้หนูครับ ยังไม่เป็นลูกครับ มีพริกแล้วก็มีมะระครับมะระ มะระขี้นก อันนี้คือต้นใต้ใบครับ นี่กำลังกล้ามะละกอ
คนมัน
ต้นกล้ามะละกอนะครับ นี่ก็เป็นกะเพรา
ไม่รู้มันเลย
ปลูกใส่กันไปเลยครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ต้นกะเพราครับ อันนี้ หอมเปรย์ครับหอมเปรย์ เป็นดอกครับหอมเปรย์ ก็จะมี เลี้ยงปลาหางนกยูง
ยังน้อย
แล้วก็มีหอยขมกับ หอยเชอรี่ครับ แล้วก็จะมีมะนาว เพิ่งเป็นแค่สองลูกครับเอาไว้สองลูกครับ แล้วก็จะมีกล้วยแล้วก็มะขูง ต้นมะขูงครับ ข้างล่างก็จะมีต้นมะขูง แล้วก็จะมี ข่าแดง อันนี้ก็จะมีพริกครับแล้วก็โหระพา กำลังเกิดเลยครับ อันนี้เป็นต้นกล้าต้นสตอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกะเพรา
เนี่ย
อันนี้ต้นผักชีเพิ่ง เพิ่งกล้าไปนะครับกำลังจะเกิดนะครับ ผักชี อันนี้ก็จะเป็นกะเพราครับ ข้างล่างก็จะเป็นกะเพราแล้วก็จะเป็น หอม หอมเปรย์ แล้วก็จะมีตะไคร้ ข่า นี้เป็น ลอง เขาลอง กล้าต้นทุเรียนครับ ข้างบนก็จะเป็นกะเพรา ต้นหอมครับ ก็จะมีตะไคร้ ตะไคร้แกงแล้วก็ตะไคร้หอม ไว้ไล่ยุง นี่ก็จะเป็นกระเพราแล้วก็หอมเปรย์ นี้ ว่านหางจระเข้ ปลูกข้างบ้านครับไว้ดูเล่นครับ
เอาต้นหัวกันนะ ผมเบื่อวันยุ่งเลยแบบ
ปลูกแค่นี้ก็พอได้กินอยู่ครับ
โอ้ เสียงได้ปะ ได้กี่เราเลยเนี่ย
ครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ